กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ดูช่องผมด้วย คลิปนี้ก็ Roblox Primordial Arts เหมือนเดิม นะแต่ว่า อันนี้พิเศษหน่อยตรงที่ว่าเราได้ของดีมาเป็น Reality เนาะ ซึ่งเรามี คนช่วย เป็นคนรู้จักให้เข้า ID ของผมมาเพื่อช่วยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันให้ดูเลยแล้วกันตามมาลงมาข้างล่าง อย่างแรกเลย Reality จะมีทั้งหมด 9 skill เนาะมันจะมีทั้งหมด 9 skill skill 1 ปลดเวล 1 เหมือนเดิม skill 2 10 3 20 4 35 skill 5 50 skill เสริมก็จะมี 30 ทั้ง 3 skill E R F ส่วน skill G จะใช้ 1,000 เริ่มกันที่ต่อยปกติเลยแล้วกัน damage ประมาณ 55 เนาะ55 ต่อยไวระดับปานกลางเนาะไม่ได้ช้าไม่ได้เร็ว ส่วน skill 1ก็ Temporal Collapse จะเป็นการหยุดเวลาศัตรูรอบตัว เฉพาะเขตนะ แป๊บหนึ่งแล้วก็ระเบิดตัวเองออกมา skill นี้จะเพิ่ม mana ให้อีก 5% พร้อมทั้งทำ damage ใส่ศัตรู 110 เนาะ ไหนลองเดินเดินแบบเดินเดินเรื่อยๆสิเดินเรื่อยๆเดี๋ยวใช้ skill มันจะหยุดอย่างนี้เลยนะ ถ้าผู้ชม มันก็จะแบบ stun หมดเลยไม่ว่าใครจะเดินมาคือมันจะโดนแช่โดนระเบิดไปเลย อันนี้ต่อยหน่อยต่อยหน่อย ต่อยมาหน่อย กดคลิกกดคลิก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  คลิกอย่างเงี้ยคลิกคลิกซ้ายนั่นแหละ ตีสามทีตีสามที สามทีสามที มันจะ heal นะ skill 2 skill 2จะทำการ heal แล้วระหว่างที่ เป็นสีม่วงอย่างเงี้ยศัตรูจะตีเราไม่เข้า หรือตีเราเข้าแต่ว่าจะโดนลด damage ไป ส่วนหนึ่งก็คือจาก55จะเหลือ41เนาะเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกที พร้อมตีนะ ตีเลย เนี่ยจาก55จะเหลือ41ส่วน skill 3เนาะ ต่อไป skill 3จะเป็นการ พุ่งเข้าไปต่อย skill ชื่อ Overwrite เนาะOverwrite จะเป็นการ โดดไปต่อยอย่างนี้ ซึ่งมันจะทำให้ศัตรูนั้นกระเด็นไปด้วย ถ้าเราต่อยโดนเราก็ จะได้ mana 10% จะถามว่าไม่โดนได้ไหมไม่ได้ครับเพราะว่า skill มันล็อกเลยอย่างนี้เลย skill มันล็อกเพิ่ม mana ให้ 10% ถ้าใช้คู่กับ skill 1เราจะได้มา 15% อย่างนี้เลย เนาะ ส่วน skill ต่อไปเป็น นัวโซนเนาะนัวโซน ที่พูดช้าเพราะว่า skill 1มัน อาจจะทำให้เกิดเสียงรบกวนเพราะงั้นแล้วผมจะรอให้มันหายก่อนแล้วค่อยพูดskill นัวโซนจะเป็นเหมือนเบ่งฮาคิทำให้จอมืดเนาะ ถ้าใครโดนจอคนนั้นจะมืดไป3วินาทีหรือไม่ก็2วิ พร้อมทำ damage อีก110ต่อไปเลย skill นี้มันจะใช้ mana ทั้งหมด 20% ซึ่งเป็นอะไรที่เปลืองมากถ้าไม่จำเป็นระหว่างสู้อย่าได้ใช้เป็นอันขาดเพราะว่า มันจะเปลือง mana ทำให้เราไม่มี skill ไว้ใช้ skill 2กับ5เนาะ ให้ดูใหม่อีกทีแล้วกัน นี่เก็บ mana ก่อนเนาะ ส่วน antimatter จะเป็นเหมือนบอลโกโจเนาะ ซึ่ง จะเป็นการปาบอลหลุมดำออกไปดูดศัตรูที่อยู่ในระยะ แล้วก็ระเบิดแล้วติดเผาไหม้อีก เนี่ย จะทำ damage ทั้งหมด8ครั้งขึ้นไป แล้ว1ฮิต 1ฮิตจะเป็น22ของการเผาไหม้ ส่วนแรงระเบิดนั้นก็200ขึ้น ไม่รู้เท่าไหร่แต่200ขึ้นเนาะ เป็น skill ที่ใช้ mana เพียงแค่ 10% เท่านั้น ก็หน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ skill ต่อไปเป็น Chronostasis เป็นการหยุดเวลาและเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้เรา ซึ่งระหว่างที่โดนหยุดเวลาศัตรูจะไม่สามารถขยับไปไหนได้ส่วนตัวเราจะวิ่งเร็วขึ้นแต่ไม่สามารถต่อยเร็วขึ้นได้ แน่นอนว่าการหยุดเวลามีระยะของมันอยู่ถ้าศัตรูไม่ได้อยู่ในระยะ เขาจะไม่โดนหยุดเดี๋ยวถอยห่างจากเขานะอันนี้เดินเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเดินเล่นแบบเดินเล่นเลยแล้วจะกด อันนี้คือศัตรูที่ไม่ได้อยู่ในระยะของเราแล้วเรากดหยุดเวลานะ เพราะว่าศัตรูอยู่ห่างจากเรามากเกินไปซึ่งระยะมันก็ ประมาณแบบใกล้ๆเราอะใกล้ๆเราประมาณเนี้ย ก็กะไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราเปิด God Domain อะอาจจะรู้อยู่ เดี๋ยวขอเก็บมานาก่อนแล้วกัน skill ต่อไปเป็นSpecial Devastation เป็นการดีดนิ้วแล้วทำให้ ศัตรูที่อยู่ในเขต กระจัดกระจายไปคนละทิศ ละทางเนาะ เป็นการดีดนิ้วอย่างนี้ ซึ่ง ท่านหลังจากที่เราใช้เราจะได้มานา 5% อันนี้ลืมบอกไปนะ skill E ก็ได้มานาเหมือนกัน 5% มีแค่4 skill ที่จะเติม mana ให้กับผู้ใช้มีแค่ Temporal Collapse Overwrite แล้วก็ Chronostasis กับ Special Devastation ต่อไปเลยเป็น Warp Drive Warp Drive จะเป็นการ warp โดยไม่ทิ้งรอย warp เอาไว้ ซึ่งมันจะ warp เหมือน Special ปกติแหละแต่แค่ว่ามันไม่ทิ้งรอยไว้ มันจะเป็นอย่างนี้เลย skill นี้กะ cooldown เอาเหมือน warp ของ Special ได้เลยเนาะ แต่แค่ว่ามันจะอาจจะดูยากกว่าหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในแถบ5 skill นี้ ต่อไปเลยเป็น skill G เป็น God Domain ซึ่ง God Domain นี่ต้องบอกก่อนนะว่า มันจะทำให้ skill ของเรา กว้างขึ้นและการ heal แรงขึ้นส่วน ใน5 skill เนี้ยมีแค่ skill 2 skill เดียวที่ เพิ่มเติมในการอยู่ใน God Domain เนาะ ต่อไปเลย เงื่อนไขการใช้ God Domain คือเราต้องเลือดต่ำกว่า 50% ข้อที่2ก็คือ เราจะต้องมี mana ตรงนี้ให้ครบ 100 และเวลาเราใช้ skill E และ R ในวง God Domain มันจะไปทั้งวงเลย ต่อด้วยการที่เราต่อยธรรมดาไกลขึ้นด้วยจากที่เราต่อยอย่างนี้แค่สั้นใช่ไหมเดี๋ยวเก็บ mana ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นนะยืนอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวจะใช้ skill เอ้ยไม่สิตีก่อนตีก่อน ตีก่อน ตีให้เลือดต่ำกว่าครึ่ง skill มาก็ได้นะจะได้เร็วๆ โอเคพอเท่านี้แหละ กด G เลยนะ ปึ๊บหลังจากที่เรากด G จะมีวงรอบๆอย่างนี้อาจจะมองไม่เห็นเนาะแต่สำหรับผมผมรู้ว่าผมใช้ไปแล้วซึ่งจะทำให้เราต่อยไกลประมาณนี้ส่วน skill E กับ R ต้องใช้ E ก่อนแล้วค่อย R นะครับ ถ้าเขาอยู่ห่างเรามากเกินไปก็อาจจะใช้ไม่ได้เพราะว่ามัน เหมือนจะโดนปรับใหม่เรื่องการ nerf ด้วยแหละ skill 2ก็จะฮิวแรงขึ้นจาก110เป็น275เนาะ จริงๆอ่ะเราต้องใช้ทีละอย่างไปเนาะไม่งั้นมันจะใช้ไม่ได้ คือแบบยังไงมันโดนปรับให้เราใช้ต่อเนื่องกันไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองมาแล้ว ถ้าเราใช้ E เราก็ต้องรอ E ให้หมดก่อนแล้วเราค่อย จับเขาโดยการกด skill R ต่อเนาะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก skill mana ก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ใช้ PVP ก็ เดี๋ยวต่อ combo ให้ดูสักหน่อยแล้วกัน combo ของ PVP จะมีประมาณนี้เนาะ ที่ทำมาทั้งหมดอาจจะทำได้แค่ครึ่งหลอดนะแต่ถ้าใครต่อ combo เป็นก็อาจจะทำให้ตายได้เลยเนาะ ซึ่งคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณที่มีคนมาช่วยในการรีวิวในวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม คลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ